สบายดีป้าลุงพบๆกับช่องน้องป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ก็น้องมิตรมา บ้านยายดอนบ่เลยเงินยายดอน มาเปลี่ยนเมตาเพิ่น เพิ่นสิมุงหลังคาว่าซั่นป้าลุงเอ้ย โอ้ รถส่งหลังคากำลังมาอยู่ป้าลุงเอ้ย บ้านยายดอนนี่แหละ เถียงเถียงนาบ่
ผมคือโตแซ่มาให้ไปตนาย
<laughs> รถอัน ส่งอันอันนั้น รถส่งสังกะสีมาแล้วปะลุง โอ้ ปาดเถอะ สายลุย โอ้ บ้านยายดอนปะลุงเอ้ย
แห้งขึ้นอ่ะนะ ของมันน้ำ นี่ก็น้ำ
สังสังกะสีก็มาส่ง
เดี๋ยวจะมาสิจับอะไร
อ่านตัวบานเนี่ย
ตัดตาสามร้อยสิบหกเพิ่ง
อะไร สามร้อยสิบหกเพิ่ง
กล้าได้บ่กล้าได้แสดงเด้อ ถ้าเราให้ท้องหนักยันบ่มาหายลี
<laughs> บ่ บ่ได้อยู่ซอยได้
ถ้ามันหนักยันบ่มาอีหลี ข้าข้าทีมงานเจ้าคือเจ้านั่นแหละ
<laughs> ตัวแทนไม่ทราบไปเลยน้องมิตร
ไปแล้ว
สั่งสังกะสีเขาเอ็มร้อยไปกินสิจอย
<laughs>
มาส่งเรื่องที่กับเอ็มร้อยมานำตัว
อ่า
ได้
ฮะ
ได้ แทกชุดหมดละ
เอาเลย
มุงสังกะสีเอา
นั่นนั่นนั่น
นาบาง
มาเท้าแห้งมันเที่ยงได้ก็จะหายได้
<laughs>
อ่ะ
บ่มีน้ำเที่ยงเพิ่นว่าบ่มีน้ำเที่ยงแล้วบ่
เอาซอยเลยพี่ เอาซอยเขา
มันบ่เที่ยงได้เพิ่นว่า
นับเข้ามาอีกก็ได้ร่วมนับเข้ามาอีกก็ได้ โอ้ย บ่มีทีมงานหมู่นี้ กูหูบ่อยู่
โอ้ยมือใด
ฮะทีมงานบ่มา
ทีมงาน
โอ้ยแล้วเขาแล้วน้ำเด้อตัวนั้นน่ะ
เห็นแต่ทีมงานผู้เดียวตลอด
เออขยามขยามนี่มีผู้เดียวยามนี่นะ
<laughs>
คันแล้วเขาแล้วน้ำมันมีสอง
ตัวตัวอยู่พื้นเนาะแถมบ่นั่นน่ะ
ไป
เนี่ยตัวอยู่พื้นน่ะ
โอ้ยแถมกับพ่อเลย
ได้ของแถมได้
เอาเลยโจมเลยบ่ต้องยับไปก็ได้
ดึงมาเบิดแล้วทางใหม่ทางยังเจอมือให้ยัง
โอ้ยนั่นน่ะแล้วขันเมา ถ้าตาอย่างเดียวไปเดี๋ยวเธอนาก็สิบ่เอาใหม่มานำ มา มาไงมันหักมานำมันอย่างนั้นนะ
มา ใส่ใหม่มาบ่รู้จะมันหา
โอ้โหเพน
เอ้ยตึ้งเก่งไงดิ
โบนักพี่
ตึ้งเก่งไหม ได้บ่ จับกลางเนาะ
สองคนเลยจะไปตอก
อ่าตะ
โบลกยาบ่ถึงเนาะ
เดี๋ยวเสียว โอ้อันนี้ไปแห้งรถเบาซ้ำ
<laughs> สร้างเขาเนี่ยบ่แม่นเฮ็ดเฮือนแล้วสิมาอยู่รถแล้วคั่นน่ะ
โอ้ยกทีมงานหัวแล้วกัน
<laughs>
เพื่อนเขารถรถไถลากซอยเด้อ
ฟาด เสก
บินต้องยืนตัวนี้
เสกบิน
มึงเด้อยอดบินอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยบินไปเลย
ท่านยืนเขาบ่เฒ่าสิบ่ได้ให้ข่อย เขาเขาเขามาเจ็บอาการตายไป
บินค่าสังกะสีกับ แผ่นนั้น
โตน่ะก็ บ่ว่าน้ำข่อยก็ได้
อันนั้นแล้วไปเลย
ข่อยตอบได้คำเดียวบ่ว่าน้ำข่อยโลดตัวน่ะ ครับเพิ่นเพิ่นสิให้กันกับบ่จักแล้วทีมงานเขาเจ้า
เราก็ไม่ได้ตอนช่องทางคำ
ก็
โอ้ย
อยู่บ้านยายดอนไปเลย น้องมิตรกับ มาก็บ่ค่อยได้ถ่ายดอกปะลุงมื้อนี้แม่ตาเพิ่นบ่อยู่น้องมิตรก็เลยมา มา ถ่ายเบิ่ง มา
ไม่มันจะใช้เนาะไม่นี่เนาะ
เปลี่ยนเพิ่นไปเลยมื้อนี้เพิ่นไปเวียก
ไปไปเจ้าเจ้าเจ้าได้อันนี้ก็ทางพื้นเนี่ย
เพิ่นยังเข้ามาวัดไปเลยน้องมิตรก็เลยมาเปลี่ยนเพิ่น สร้างก็ซอยกันไปหกคน สร้างก็ได้ ซอยกันหลายคนจังแล้วไว
เป็นสองร้อยเช้าบาทได้นี่นะ
สองร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวเขามาส่งนะ
นั่นแหละมึงเขาเจ้าเด้อ
เขาห้ามก็เป็นร้อย
เด้สังกะสีกับแผ่นนั้นอันนี้แหละไปเลย
ตรงนี้แน่วะ
นี่นี่ทางตัวนี้เส้นละตัวใดตัวนี้
ราคาเดียวเบิดแม่นหกสิบเบิด
เอาไปนี่แท้
ก็ ซอยกันไปเลย แม่ตาเพิ่นยังไปเวียกยังบ่มาอยู่ น้องมิตรมาซอย มาเปลี่ยนเพิ่น ยายดอนก็บ่อยู่ซ้ำไปลงไปยันเพิ่นไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นพู้นแหละ
เจ้าได้ซอยใหม่ใหม่เดตก
ก็ซอยกันตอกปัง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 ไปเลย อันยายดอนก็ยังบ่ แล้วเทื่อพุ่นลง
เฮ้ยเอา
ฮึ
เป็นหนึ่งโอ้ย เออสองเส้นได้ อันไปก่อน
หินทรายน้องมิตรเอามาปะลุงกันตัวนี้ เอามาส่งเพิ่นตอนนั้นล่ะ
ไปลาว ผิดผ่านนะที่เนื้อมันเสียไม่เบี้ยวนะ ทำเป็นไร
ได้ยังหวานไล่ออกเลย
ดูแล้วหัวใส่หัวจิตน่ะอะไรเฮ้ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม วันวงบอก
ครับบ่คมบ่ชัดขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ
หัวเฮ้ย
บ้านสองห้อง ป้าลุงเอ้ย
อืม
บรรยากาศก็ร้อนป้าลุงเอ้ยแดด แดดแล้วก็บดแดดแล้วก็บด บ้านเพิ่นกำลังใหญ่ได้ส่ำนี้ก็เพิ่นก็ดีใจแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นบ่เคยได้ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้เพิ่นก็ดีใจแรงแล้ว
นั่นเลย
ผู้ใดบ่เคยได้ก็ก็ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแรงแล้วป้าลุงเอ้ย นั่นก็ขอบใจน้องบอยเพิ่นที่มาช่วยเด้อมาช่วยบ้านยายด่อนนี่แหละ ให้ได้ส่ำนี้ อือ เพิ่นใส่นั่นแล้วเพิ่นก็สิมุงเลยป้าลุงเพิ่นใส่ขาวแล้วเพิ่นก็สิมุงเลย อือ อือ เสื้อ
เอาเป็นเองบ่เสื่อง
หาตัวแดดออกมาแล้วเพิ่นเว้ย ใช่มาแต่สังกะสีเพิ่นเว้ย แดดออกมาแล้ว
หาเกสูง มันได้ไหมนี่ใช่ปะ
เอาแนวใดเหรอ
มันได้ไม้มากาใช้เท้าเลย
ชี้มาแทกเอาว่าแม่แทกเอา
สีเป็นแนบ
ฮะ
สักสีใส่เราแล้ว
เฮ้ย
แปะใส่รถเนาะ
เออ
มันเข้าฉากทำได้
เออ
ตัดเอาหมดแล้ว
เพิ่นสิมุงแล้วเพิ่นไว้บัดนี้
ทำกี่ที่มันคิงเลยได้
เอาคุกก่อนเว้ยโอ้แดด
ข้างหนึ่งสี่สิบข้างหนึ่ง
เปลี่ยนชงก่อนบ่ไหวแล้ว
หกสิบ เพียงน้ำคิงสี่สิบก็หกสิบ
แล้วเขาดึง มาได้หาขายมาขนาดเลย ขนาดเลยแล้ว
ขนาดมันได้เฮือนเลยเนี่ยผู้เชฟ
อืมสังกะสีกับแผ่นนั้น
ได้สาวจากนี้
แผ่นเสระบ่นี่
โอ้ยได้นี่จับ ได้มาเลย
โอ้ใช่คือ เอาก่อนซะก่อนบ่
บ่จะหาเปลี่ยน
แทกเอาตัดลงบ่
ก้อนแค่ว่าก้อน
อืมตัดไม้บ่น้อยเพิ่นตัดไม้ โอ้ ตอนนั้นเพิ่นก็เกี่ยวมุงแล้วเพิ่นไว้บัดนี้ ตอกไม้ทั้ง ไม้ขาวมันแล้วแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็สิมุงบัดนี้
เออแปดสิบ มองสามเมตรได้สิได้ช่างสี่สิบสองฟุตเลย แปดสิบมันอยู่ได้
น้องมิตรก็ บ่พอได้มาแล้วก็น้องมิตรก็หาก็สิได้มานี่แหละน้องมิตรก็ได้ มาหานี้น้องมิตรก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปลองคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรด้วยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี